โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub แล้วนะครับ ช่วยกันกด sub แล้วก็ใน Tiktok ด้วยนะครับ Soccer KLN ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับ คลิปแรกไล่เรียงตามเวลา 3 คู่เหมือนเดิม แต่เริ่มที่เวลา 5 ทุ่มนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ในลีกรัสเซียครับ เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กจ่าฝูงนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับดินาโมมอสโกรองจ่าฝูงครับเซเน็ตมีอยู่ 26 แต้ม เกมล่าสุดเนี่ยโหดจัดนะครับ เปิดบ้านถล่มสปาร์ตักมอสโกไป 7-1 นะครับเซเน็ตชุดเนี้ยก็จะมีเวนเดลครับคุมตรงกลางแนวรุกมีคลาวดินโยนะครับตัวรุกชาวบราซิลครับข้างหน้าเป็นซาดาอัสมูนกองหน้าทีมชาติอิหร่านนัดที่แล้วนี่ก็ยิงได้ 2 ประตูด้วยนะครับฝั่งของดินาโมมอสโกมีอยู่ 23 แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคิมสกี้มา 4-1 นะครับ ตัวหลักมีนิโคล่าโมโรครับมิดฟิลด์ชาวโครแอตคลินตันเอนจี้ครับตัวรุกชาวแคเมรูนแล้วก็วิเชสลาฟกลูเลฟนะครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเซเน็ตเปิดบ้านชนะ 3-1 ดินาโมมอสโกก็เปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับถือว่าเจอกันถูกที่ถูกเวลาครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่นะครับเอาง่ายๆว่าแต่ว่าถ้าไปพลิกสถิติดูนี่เวลาเจอกันเซเน็ตมักจะทำได้ดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดเซเน็ตชนะไปถึง 4 โดยเฉพาะเกมในบ้านนี้ต้องบอกว่าแทบจะผูกขาดชนะเหมือนกันนะครับยิ่งเป็นเกมลุ้นแชมป์แบบนี้ผมว่าเซเน็ตเน้นสุดๆนะครับดูแล้วยังน่าเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซเน็ตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับน่าจะเน้นจนเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้เชียร์เซเน็ตนะครับ ขยับไปที่เวลา 01:45 ครับไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับ 7 เปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 15 QPR เนี่ยมีอยู่ 21 แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้ปีเตอร์โบโรมา 1-2 ครับล่าสุดลงเล่นในฟุตบอลลีกครับแพ้จุดโทษให้กับซันเดอร์แลนด์นะครับต้องเล่นกัน 120 นาทีครับตัวหลักๆเนี่ยมีลัสแชร์นะครับมิดฟิลด์ชาวโมร็อกโกครับแนวรุกเป็นลีดอนไดกับชาลีออสตินเหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่างฟอเรส มี 17 แต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับฟูลแลมไปเละ 0-4 นะครับตรงกลางแจ็คโคแบ็กแนวรุกเป็นลุยส์กัปแบนกับแบนนันจอห์นสันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับแน่นอนก่อนเกมควีนส์ปาร์คถูกยกให้เหนือกว่านะครับจริงๆจะว่าไป QPR นี่จริงๆต้นฤดูกาลฟอร์มดีมากนะครับแต่ว่ามาสะดุดใน3 นัดหลังสุดในลีกแพ้ไปถึง 2 เกมแล้วก็ล่าสุดไปตกรอบในฟุตบอลคาราบาวครับในขณะที่ฟอเรสต์เองนี่ก่อนหน้านี้ชนะมา 4 เกมติดนะครับเพิ่งจะมาสะดุดในเกมล่าสุดดูแล้วเนี่ยผมว่าฟอเรสต์มีโอกาสมาสู้ได้สนุกนะครับ QPR ใช้พลังงานไปเยอะมากในเกม ลีกคัพกลางสัปดาห์ครับดูแล้วเชียร์ไปที่เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมมองว่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับปิดท้ายที่เวลา 02:15 น.นะครับไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสครับ Friday Night อารัวก้าอันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอกับทอนเดล่าอันดับ 11 อารัวก้าเนี่ยมี 6 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอปากอสมา 0-0 ครับตัวหลักๆมีอันเดรซินวานะครับอาเซนิโอแล้วก็ข้างหน้าเป็นอันเดรบูเกียครับกองหน้าชาวเดียคองโกฝั่งของทอนเดล่ามี 9 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับปอโต้ไป 1-3 นะครับกองกลางอย่างอีเกอันเดอร์เบราน่าติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดตัวหลักมีเจ้าเปโดรเรอัตดาราชอฟนะครับข้างหน้าเป็นจอห์นมูรินโลนะครับกองหน้าทีมชาติเวเนซุเอลาครับ แน่นอนก่อนเกมเขายกให้อารูก้าเหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นคือจะว่าไปเป็นบอลท้ายตารางทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าอารูก้าเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาลีกสูงสุดนะครับผมดูแล้วยังชอบที่ประสบการณ์ของทอนเดล่านะครับแม้ว่าฟอร์มจะแย่พอกันแต่ว่าเกมแบบนี้น่าจะเอาตัวรอดด้วยการบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยได้ในคืนวันนี้นะครับสรุป3ทีมครับผมชอบบอลเป็นรองหมดเลยครับขออภัยชอบบอลเป็นรองอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์และทอนเดล่านะครับแล้วก็ชอบบอลต่ออย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคืนหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย